สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้เรานำเรื่องราวเกี่ยวกับว่านนางคุ้มมานำเสนอให้ท่านผู้ชมค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ รับชมกันได้เลยค่ะ ว่านนางคุ้ม ชาวบ้านเรียกว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ปลูกไว้ตามบ้านเรือนใด เหมือนมีผู้เฒ่าคอยเฝ้าบ้านให้ จะนำสิริมงคลความร่มเย็นมาสู่ภายในบ้าน ทั้งยังเชื่อว่าป้องกันอันตรายจากไฟไหม้ หลายคนเชื่อว่าถ้าจะให้ศักดิ์สิทธิ์ต้องไปขโมยมาปลูก นอกจากนี้ว่านนางคุ้มยังมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พูดผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน ไม่ธรรมดาเลยนะคะ หากปลูกตามพิธีกรรมโบราณ อิทธิคุณจะมีสูงกว่าที่คิด โบราณยกย่องว่าเป็นว่านที่มีญาณว่าน หรือเจตพูดคุ้มครอง ซึ่งนอกจากกันไฟไหม้ยังป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ไม่ให้เข้ามากล้ำกรายบริเวณบ้าน เรียกโชคลาภอีกด้วย ค่ะ พบกับว่านชนิดต่อไปได้ทางช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ และโปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ